มีเด็กนักเรียนม.5 ที่กระบี่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วจู่ๆโรคลมชักเนี่ยมันกำเริบกลางทางทำให้รถล้มนะครับหวิดจะโดนรถที่ขับสวนมาชนซ้ำด้วยครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะเนี่ยสไลด์ลงไปเลย
อืม
คือเป็นแค่วินาทีเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ในวงกลมแดงๆที่เราวงมาให้เนี่ยจะเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรล่วงหน้าเลยนะครับแต่ทั้งคนทั้งรถเนี่ยล้มแล้วก็ไถลไปกับผิวถนนเคราะห์ยังดีนะครับที่กระบะที่วิ่งสวนมาเนี่ยไม่พุ่งชนซ้ำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนหน้าบ้านกำนันตำบลกระบี่น้อยจังหวัดกระบี่ นายมโนเครือแก้วกำนันตำบลกระบี่น้อยเล่าให้ฟังนะครับว่าผู้ประสบเหตุเป็นนักเรียนชายชั้นม.5 อายุ 17 ปีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปยังตรงนั้นครับแล้วก็เกิดอาการลมชักวูบกระทันหันจนรถเนี่ยล้มลงไปกลางถนนเบื้องต้นพบว่านักเรียนคนนี้มีบาดแผลตามร่างกายตามแขนขาและลำตัวนะครับส่วนศีรษะไม่ได้มีการกระทบกระเทือนแต่อย่างใดเพราะว่าน้องใส่หมวกกันน็อก
ค่ะ
เนี่ยนะฮะความสำคัญของการใส่หมวกกันน็อกนะ
อืม
เนี่ยมีความสำคัญมาก หลังจากเกิดเหตุครับทางกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวนักเรียนชายคนนี้ส่งโรงพยาบาลกระบี่ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับ ด้านคุณแม่ของน้องเนี่ยเล่าว่าลูกชายมีโรคประจำตัวเป็นลมชักบ่อยครั้งซึ่งวันนี้เนี่ยลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปโรงเรียนแม่บอกว่าห้ามไปแล้วนะเพราะว่าฝนก็ตกเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นอยู่นะว่าถนนเนี่ยดูเปียกๆนะ
ถนนนั้นลื่นด้วยนะคะสไลด์ไปไกลเลยนะ
ใช่พอฝนมันตกแบบนี้โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันเยอะนะครับแต่น้องก็บอกว่าไม่เอาจะไปอ่ะ
อืม
ขี่รถออกไปจนประสบอุบัติเหตุอย่างที่เห็นหลังจากนี้คุณแม่บอกว่าคงไม่ให้ลูกชายขี่รถเองแล้วเพราะกลัวว่าถ้าเกิดขี่รถอยู่แล้วลมชักมันกำเริบขึ้นมาอีกเนี่ยอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับวันนี้นะครับ จริงๆลมชักนี่เป็นหนึ่งในโรคที่เขาห้ามขับขี่เว้นแต่ว่าจะสามารถควบคุมอาการได้หรือว่ามีใบรับรองแพทย์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้อื่นด้วยนะ
ค่ะ
ยังไงต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
ต้องระมัดระวังกันอย่างมากเลยนะคะ